สวัสดีค่ะ กาย-ใจ เป็นสุขนะคะ วันนี้เราจะมาดูแลคุณแม่เรื่องของการสระผม จุดหนึ่งนะคะ หลังจากที่สระผมเสร็จแล้วเนี่ย คุณแม่หรือผู้สูงอายุมักที่จะละเลยคือบริเวณหลังใบหูนะคะ ผู้ดูแลเราอาจจะต้องดูแลตรงส่วนของหลังมือในใบหูให้กับคุณแม่หรือผู้สูงอายุนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราต้องดูแลคือบริเวณ ช่องในรูหูตรงนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณแม่หรือผู้สูงอายุได้ดูแลตัวเองไปแล้วในรอบแรกนะคะ เราอาจจะต้องเข้ามาดูแลแล้วก็ทำความสะอาดตรงในส่วนนี้ให้กับท่านอีกรอบนึงนะคะทำความสะอาดง่ายๆ คือใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ ในการช่วยดูแลเพื่อให้ช่องหูแล้วก็ใบหูของคุณแม่เนี่ยสะอาดหมดจดนะคะปราศจากสิ่งสกปรกแล้วก็ขี้ไคลใดๆทั้งสิ้นค่ะ สูงวัย
เราทางไล่
เสร็จสิ้นของกระบวนการดูแลบริเวณหลังหูแล้วก็ซอกหูให้กับคุณแม่หรือผู้สูงอายุแล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ